อันนี้คือขั้นตอนที่เราจะไล่ตะกั่วไปบนชิ้นงานก่อนนะครับ ให้มันเชื่อมง่าย ๆนะครับ
ไม่แนะนำตัววะ
ผมผู้อภิสิทธิ์นะครับ ประจำอยู่ที่คาซ่ารัก ชั้นเจ็ดอะหลังจากที่เราไล่ตะกั่วนะครับ ลงไปที่ขาอุปกรณ์แล้วก็ที่สายไฟนะครับ เราก็จะแยกเป็นกาว hot cool นะครับ ก็คือกาวบวกลบนะครับ กาวก็คือหนึ่งบวกคือสองลบคือสามแล้วก็ทำการเชื่อมเข้าไปในขาอุปกรณ์นะครับ ดูเลขนะครับ อย่าให้ผิดพลาด
ผู้กูจะแก่ยังไงวะเนี่ย
ไม่รู้อะครับ นะครับ อันนี้ผมใช้ของนอยทิกก็คือเราสามารถเสียบเข้าไปอย่างนี้ได้เลยไหนเลขหนึ่งนี่เอเจมึงจับแบบนี้ได้ปะไม่ใช่ไม่ใช่มึงอย่าแหกมันเลยมึงทำอย่างนี้ปึ๊บแล้วก็จับไว้กาวหนึ่งนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปเลยปึ๊บอ่า แล้วเราก็เติมตะกั่วเข้าไปให้เต็มนะครับ จับอันนี้ด้วยได้ปะเออ จับให้มันเสียบนอนกับพื้นไว้ อย่างง้างขึ้น มองไม่เห็น อย่างง้างขึ้น
ผู้อันนี้แก่ไงอะ
ไม่ทราบอะ อย่างง้างขึ้นเอเจ เอออ่า เรียบร้อย เต็ม นี่นะครับ ผิวชิ้นงานจะต้องเป็นผิวแววเงาแบบนี้นะครับ นี่คือตะกั่วตะกั่วที่ยังไม่เสื่อมสภาพนะครับ ถ้าเราจี้นานเกินตะกั่วก็จะ
เป็นแบบไอ้ใหม่
มันก็จะหมอง แล้วการนำสัญญาณก็จะไม่ค่อยดีนะครับ อะเส้นต่อไปหนึ่ง
แล้วเมื่อกี้มันถ่ายใคร
สองสีแดง อ่า แดงเข้านี่
พัดลมพัดใครเออพัดใครให้ต่อตะกั่วจะไม่เหลือ
ลมเข้า
อ๋อ
ผู้แก่ไงครับเนี่ย
ระหว่างที่รอเขาให้ฉันนั้นเขาจะไหม
สี่ครั้งแล้ว
ต้องร้องเสียงใหญ่ๆหน่อย
เป็นเรื่อง
ให้น้องเสียงโอเปร่า
พีอะ
แป๊บแป๊บแป๊บ
พีชัยเดชระหว่างที่รอเขา
สองหน่อย เจเจมึงจับไว้ จับให้มันแนบกันอย่างเงี้ย โดยที่มึงไม่ต้องง้างขึ้นอะจับแบบนี้เลย หัวกูอยู่ไหนสายมันเดขึ้นมาเปล่าวะ
ว้ายเสียวเสียวมือตายเลย
โอ้ยเชี่ยร้อน
เออ หัวแรงบ้านมึงจะเย็นเหรอ ขยับไปมองไม่เห็นมันจี้เข้าไปไม่ได้อะ
หยุบที่ไหนอะ
หมุนไปทางนู้น
นู้นไหน นี่เหรอ
เออ หมุนไปอีก
และอัดคลิป
นี่
โคตรเรียว
นี่คือเหตุการณ์สดนะครับ
เรียวจัด
จากประเทศอิสราเอลนะครับ ที่กลุ่มฮามาส
ไอเด็กเวรนี่
ไอเด็กเวร
เป็นคนอิสราเอลเหรอ
อ้าวเป็นคนอิสลาม
เฮ้ยคุก
เดี๋ยวเราอาจจะต้องใช้ครีมช่วยนะครับ เวลามุมสายที่มันแคบๆนะครับ แต่ว่าการตัดสายแคบๆเอ้ยเอ้ยแต่ผมไม่เจ็บนะ
โอ้ย กูนี่แหละ
ไอ้มุมสายแคบๆแบบนี้จะทำให้สายเราแข็งแรงมากๆนะครับ จริงๆ ในหัวนอยทิกเขาจะบอกสเปคมาอยู่แล้วว่าให้เราตัดสายกี่มิลนะครับ
แล้วสเปคก็คือ
สเปคก็คือต้องบึ้มอะฮะจริงๆแล้ว ก็คือไม่ค่อยดีเท่าไหร่ถ้าจะเอาส่งอาจารย์ถ้าเป็นอย่างนั้น
อะไรของมันมันพร่ำอะไรของมัน
อ๋อ นั่นไง
เอา
อ่า นี่นะครับ ผิวต้องเงา เสร็จปุ๊บ อันนี้คือผมเชื่อมเสร็จแล้วหนึ่งข้างนะครับ เราก็จะเอาครีมตรงข้างตรงนี้มันจะมีปีกอยู่นะครับ เราก็ทำการจัดมันก่อน
เครื่องบิน
ให้มันตรงนะครับ แล้วก็เอาครีมเนี่ยหนีบคลิปนี้ให้มันหนีบสายให้แน่นนะครับ
อ๋อ
ผมขอแก้ไขอันนี้ เล็กน้อย
อย่างนี้ก็ชอบ
อืม
เนี่ยซื้อได้อย่างเงี้ยที่มันพอพอจะมีทรงไปแล้วหรือไม่ก็อย่างนี้เลยเดิม อยากได้ยุ่งแล้ว ๆนี่ก็ยุ่งเท่เลยทรงดี
อะนี่นะครับได้แล้ว เสร็จปุ๊บเราก็แค่เอาครีมบีบหัวสายนะครับ เพื่อมันจะทำให้ความแข็งแรงของสายเราเนี่ย เพิ่มมากขึ้นนะครับ
มันซื้ออย่างนี้มาก่อน เบื้องต้นไปก่อน
สายมันจะไม่ขาดเหรอ
ไม่ได้บีบสายอะ
มึงดูสพมยังเป็นแสนเลย
บีบหัวเหรอ
อืม
ขายไปแล้ว เจ้าของเจ้าของใหม่ก็ขายออกไปแล้ว ขายไปเท่าไหร่ห้าหมื่นกว่าบาท
นะครับ แล้วก็ตรงไหนที่มันยังมีช่องโหว่เราก็เติมตะกั่วเข้าไปให้เต็ม
ไม่เยอะ
ฝากจับสายหน่อย
จะเป็นแบบน้ำร่วม
จับหัวทิ่มลงแบบเมื่อกี้
น้ำเริ่มซ่อมเหรอ
เออ
ไม่ใช่เขามีแล้วเขาจะเอาทำเที่ยอะไรอีกวะเหี้ย
อ่า ดูนะครับ เสร็จแล้ว มันก็จะแข็งแรง ดึงยังไงก็ไม่ขาดนะครับ
อืม
แล้วมัน
ตอง
เออ
นี่ครับ คือวิธีที่ถูกต้อง โอเคครับ
เสร็จยัง
เสร็จแล้ว
โอเค
ผมจะมา อันนี้ทำเสร็จไปด้านหนึ่งแล้วนะครับ ผมจะมาทำอีกด้านหนึ่งให้ดูนะครับ นี่เสียบเข้าไปให้ลึกที่สุดนะครับ แล้วเราก็ละลายตะกั่วที่เราไล้เอาไว้นะฮะ
ไม่ขอยืมก็เดี๋ยวหรอได้ยินปะ
ไม่ติด เดี๋ยวเติมตะกั่วเข้าไป
อันไหนมันเป็นอันไหนนะที่ยืมก็เดี๋ยว
ร้อนว่ะเฮียนี่นะครับ ผิวผิวผิวเชื่อมต้องมันเงานะครับ ถูกต้องตามลักษณะ ว้าว
ไอ้ภูส่งเลขมาด้วยนะ
ค่าอะไรอีกอะ
ค่าค่าอะไร
อืม
ฟินฟินเลย สายกลางอยู่หนึ่งใช่ปะ
เออ
อันนี้หนึ่งสองสามครับ สายนี้ผมจะไม่ได้เอาไปส่งอาจารย์นะครับ ผมจะส่งให้แต่คลิปเพราะว่า
แล้วแล้วสีแดง
เป็นสายที่ผมรับทำให้เพื่อนนะครับ สเปคมันก็จะหลุดหลุดโลกหน่อย
อันนี้นะ
เก้าหนึ่ง
หมายถึงดีหลุดโลกเหรอ
ใช่ครับ ไม่มีมุกเฮียอะไรหรอกไว้ขนาดนี้
หลุดกระจายอะหลุดกระจาย
นี่ตะกั่วผมใช้อย่างดีนะครับ ไม่ใช่ใช้ตะกั่วงองแงง
เออ
ซาแบบคนดำอะ
ไอ้จอร์จไปก่อนก็ได้นะ ไปก่อนก็ได้ เพราะว่า
ตรงตรงตรงนี้มันทำถนนเสร็จยังวะ
ตอน ตรงไหน
ตรงเนี้ยทางประตูหลัก
มันยังทำอยู่อะแต่ว่าเข้าออกเข้าออกได้ ไปรับอ้ำเหรอ
อ้าวยังไม่มาเหรอ
อ้าว ไม่รู้อะหรือไปเอากระเดื่อง
สรุปพวกมึงแข่งรายการนั้นใช่ปะ
เอ็มพีเดียลเออ
ขาวขาวสามใช่ไหม
มึงได้ลงปะ
สีขาวสามใช่ปะ
ทำไมไม่ลงอะ
โจไม่ตื่น
ฮะ
ไอโจไม่ตื่น
ไอ้โจมเป็นงี้แหละ
ไม่ตื่นคือ
ก็มันไม่ตื่นไอ้สัส
หมายถึงไม่ตื่นมาลงทะเบียนหรือไม่ตื่นมาประชุม
ก็นั่นแหละ ทุกทุกอย่าง
ไอ้โจ
ไอสัตว์ดึกดึกๆแม่งนั่งร้านใบเฮียกูจะรั่วกับมัน นี่ครับจานรอยเชื่อมที่สวยงามเงา แข็งนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเก็บงาน เดี๋ยวรูดสายนี้มันครับอุ้มให้เรียบร้อย
ไอ้โจตื่นยากจะตาย
เข้าท่อหดนิดนึง เฮ้ย ใครมีไฟแช็กไอ้จอร์จยืมไฟแช็กหน่อยดิ จอร์จไฟแช็ก
พี่ฝากหยิบลงมาเลยได้ปะ
มันลมมีลม
อาร์ตบอกว่าฝากเอาไปคืนไวน์ด้วย หัวแร้ง
แล้วก็ประกอบตัวล็อกสายของมันเข้าไปนะครับ เพราะว่าเราต้องล็อกตัวสายถักนี้ให้มันแนบกับสาย XLR ของเราด้วยนะครับ จัดทรงมันนิดนึงก่อนที่เราจะเข้าหัวนะครับ แล้วก็ประกอบหัวเข้าไปตามปกติ
ตั้งจองไว้สามโมงได้ซ้อมสี่โมงครึ่งห้าโมงไอ้สัส
ห้องซ้อมมอนี้มันปิดมันสิ้นสุดกี่โมงสี่โมงอ่ะหรือว่า
มันสี่โมงแต่ว่าของกูซ้อมแข่งมันก็ซ้อมเดี๋ยวปกติเหมือนที่มันเคยซ้อมมันนะเออ
อ๋อถ้าถ้าแข่งมันนะ แต่เดี๋ยวนี้
ลงในน้ำมอปะ
อืม
แต่เดี๋ยวนี้เวลาไปแลกบัตรต้องเสียสองร้อยใช่ไหม
ใช่แต่เสียสองร้อย
โอ้โห
นี่ครับ เราก็จะได้สายที่ชิวเรียบร้อยแบบนี้ทั้งหัวตัวผู้และตัวเมียนะครับ
ต้องมัดจำ
พร้อมที่จะเอาไปใช้งาน ส่วนสายเส้นนี้ผมไม่ได้เอามาส่งอาจารย์นะครับ เดี๋ยวผมจะส่งเป็นคลิปที่เพื่อนเอาไปใช้ลุยงานจริงให้อาจารย์ดูขอบคุณครับ